สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดน้ำผึ้งมะนาวค่ะ ช่วงนี้บักนาวก็หลายเนาะค่ะเนาะก็มาเฮ็ดน้ำผึ้งมะนาวกันค่ะสรรพคุณก็แก้ไอแก้เจ็บคอค่ะขับเสมหะ ค่ะมาเบิ่งวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ ใส่น้ำผึ้งไปค่ะ2ช้อนค่ะ อันนี้สำหรับคนกินหวานเด้อค่ะเด้อ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวค่ะมะนาว1ลูกค่ะ บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ คันผู้ใดว่ามากินน้ำผึ้งอาจจะเปลี่ยนเป็นมะนาวโซดาก็ได้เด้อค่ะ มะนาวน้ำแดงก็ได้ค่ะ มะนาวเฮ็ดได้หลายหลายน้ำค่ะ หรือสิกินในน้ำอุ่นซื่อๆก็ได้ค่ะ ตัดด้วยเกลือนิดนึงค่ะ คนๆให้ น้ำผึ้งกับน้ำมะนาวเข้ากันค่ะ เติมน้ำอุ่นลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำผึ้งมะนาว